ด้านหลังเลย
สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ หายหน้าหายตาไปอยู่กับครอบครัวกันมาตั้งนาน
โอ้ย
4 5 6 วันชาร์จแบตชาร์จพลังกันเต็มที่
ดูแจ่มใสขึ้นเยอะใช่ครับ
ใช่แล้ว แล้วก็น้องเล็กนภพ
สวัสดีคร
ลั
บ สวัสดีครับผม
หนุ่มน้อยหน้ามนต์คนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
เมื่อก่อนก็มาเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องชาวราชบุรีนี่แหละครับผม บ้านคุณปู่อยู่ที่นี่
บ้านปูอยู่ที่นี่
ใช่ครับผมแต่ว่าผมไม่ได้เป็นคนบ้านโป่งนะครับผมเป็นคนปากท่อครับผม
อะไรนะ ปากท่อ
ปากท่ออยู่ปากท่อใช่ครับผม
ปากท่ออ๋ออยู่ปากท่องั้นก็แสดงว่ามีลูกครึ่งราชบุรีอยู่นิดนึงอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
โอ้โห สุดยอด แล้วก็มีสมาชิกน้องๆแดนเซอร์นะคะอรดีแดนของพวกเรา มีสมาชิกบ้านโป่งอยู่นะคนหนึ่ง
อันนี้ของแท้เลย
มีมาไหมมาบ้าน
มา เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขา อยู่บ้าน
ไหนขอสมาชิกที่อยู่บ้านโป่งค่ะมาเดินน้องเดินมา
อยู่บ้านโป่งมานี่นะครับ
ข้างหน้านี่เดินมาทำไมเนี่ย
มาทำไม
อ๋อพาเขามา
อ๋อพาเพื่อนมา
น้องไป
อ่า
ไม่น่าเพิ่งตามอยู่ นี่อยู่บ้านโป่งวันนี้ครอบครัวมาไหมคะ เขาไม่คิดจะมาให้กำลังใจบ้างเลยเหรอหรือยังไง
อ่า
ฮะ โอ้ย ไม่ให้พ่อกับแม่มาดู
คือโทรไปบอก
พ่ออาย
อายเขาเป็นคนขี้เขินไงเขาเป็นคนเขินเขินง่าย
อ๋ออาย อย่าว่า
ดูดิ
นี่ไปอยู่กับแอนอรดี ได้สามีที่นู่นที่อีสานด้วย
มา ได้สามีแล้ว
มีสามีแล้วเขาก็ยังเป็นสาวเป็นแซ่ก็ยังไม่แต่งงานนะแต่แค่มีแฟน
โอ้ย อ๋อยังไม่แต่งงาน มีแฟนโอ้ย
เฉยๆ ใช่มีแฟนมาไหมลูกแฟนมาไหม
แฟน มาไหมมา
เดี๋ยว คนละคนคนละคน
อย่าไปจับพ่อแกลูกไม่เอา
นี่ว่าที่ลูกเขยบ้านโป่งแล้วนะเนี่ย
อ๋อ โอ้ยพามาถึงที่ถึงที่เปิดตัว
เอาพามาถึงโอ้เปิดตัวเลยนะวันนี้เอาลูกเขยบ้านโป่งหอมแก้มให้กำลังใจหน่อย
โอ้ย โอ้ย
หอมแก้มให้กำลังใจหน่อย
โอ้แถมอาย
เดี๋ยวแต่ฉันดูไอ้ผู้ชายมันขัดขืนยังไงก็ไม่รู้นะ
เออแปลกๆนะ
เหมือนดูไม่ค่อยเต็มใจเหมือนไม่ใช่แฟนกันอะ
ต้องหอมกลับหน่อยเอาหอมกลับ
หอมคืนกันนิดหน่อยลูกไม่เป็นไรมันคือการแสดงลูก
เอานิดนึงนิดนึง
พูดเอาดีๆนะเว้ยวันนี้ไอโอ๊ตอาจจะได้ตังค์ทิปหน้าเวที
เอาล่ะ
ขอบคุณค่ะฝากน้องฝ้ายไว้ด้วยนะคะ
ครับ
ไปอยู่กับแอนอรดีได้ประมาณ 3-4 ปีแล้วแต่ว่าอยู่กับทีมงานแดนเซอร์นี่ก็หลายปีเหมือนกัน
ครับผม
นะคะฝากลูกหลานพี่น้องชาวบ้านโป่งราชบุรีไว้น้ำแน่ข่อยบอกไทยกับบ่ถนัดปานใดหรอก
บอกเล่าเราซะเออ
เออบอกเล่าซะเนาะจ้า จ้าแม่แฟนคนสารคามจ้าแม่
ไม่เขาพูด
ชื่อบอยค่ะ
อ่านก็ว่ามีแฟนละเนาะ
ค่ะ ไม่ได้มาค่ะ
เอาเขาคือบางเสียใจครับเนี่ย
ดูผิดหวังมากเลยสรุปมาดูเองคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย เขา ซ้อมลำอยู่
โอ้เดี๋ยวมาใช่ไหมผม
โอเคไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ไม่มีอะไรมาฝาก นอกจากความสนุกสนานกับแอนอรดีค่ะ
ส่งมอบความสุขกันต่อกับแอนอรดีครับ
สำหรับใครที่อยู่ด้านนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาได้เลยฝนหยุดแล้วนะคะ นางพญามาแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวฝน
นี่แหละของจริงของแท้
ผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุด ออกพรรษาน้ำตาหล่น แม่แม่ร้องได้หรือยังคะ แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสลีน้องใด นับกันปีนี้ สิมาพอ บุญบั้งไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้เอาสายไกลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ ให้น้องรอ บ่เห็นหอ ใน820,000 วิวในช่อง YouTube 10 วันค่ะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาแรงจากแอนอรดีครับผม ลุกขึ้นมาฟอนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่รักพี่แอนมากกว่าผมอีก
อย่าว่า
นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนเคยฝากหัวใจคือพ่อประใสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งตาเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัย พอกันไหมให้มาเจอออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาไม่คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจดหมายไม่หากับใจไปยิ้มมาเงียบหายหรือว่าอาย น้องดำนาดอกน้องมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะมาตัวให้ข้าอยู่ล้อมลอง ที่สารมาหาที่นี้หัวใจเลยบอกนั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคไปหาน้อง สิ่งโลโลแต่ตัวน้องนั้นมอง น้ำตา อายมาเพราะตั้งใจมาหลอก ออกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้ยังก็ไปละครตั้งท่าตัวให้ฮักมันลงหน้าตัวให้ฮักมันลงว่าตัวมาดอกแต่คนที่ใส่ ไปแบบนี้ขนาดเจ็บน้ำหนาแม่ใส่ ไป เพื่อใส่ มือออกพรรษา ขอเพียงสัญญา เป็นแค่ โอ น้องน้ำตาได้น้องน้ำพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายยังมาตัวให้ทางน้องน้อง ผู้ตาปากว่าเคยมีหัวใจแล้วให้ดอกไม้ไฟไปตาหน้าแก้วน้ำตาน้องเป็นให้ใส่กับแม่ร้อง ก็น้องน้อง น้ำตา ไอ้บอกมาเพราะอะไร บอกมาเพราะอะไร ไอ้ก็บอกไปละเพราะตั้งทางตัวให้ว่ามาตัวให้น้องลาตัวให้นางมาตัวให้น้องลาบ่มาลอยก็คงที่สันไอ้ก็เกิดมาแอบกันในพลามาเช็ดเป็นป่าหน้าใสเป็นป่าเป็นใจมือออกพรรษา ขอเพียงสัญญา แค่โอ้